สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของชายแก่คนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อของเมือง โดยที่เขาจะมีงานอดิเรกก็คือการสะสมศพของหญิงสาวที่เขาฆ่า จนกระทั่งวันหนึ่งที่ความลับของเขาถูกเปิดโปง เขาจึงได้ออกอาละวาดและไล่ฆ่าทุกคนที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาทั้งหมดสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะมีชื่อเรื่องว่า The Undertaker แต่ก่อนที่จะไปรับชมสปอยผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอ้วนน้อยซอยหนึ่งด้วยนะครับ ตัวหนังได้เปิดฉากมาในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในขณะที่แมรี่กำลังขับรถไปตามท้องถนนจู่ๆยางรถของเธอก็แบน มีชายคนหนึ่งที่ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาและให้ความช่วยเหลือแมรี่ ด้วยการให้เธอซ้อนท้ายติดรถไปที่ปั๊มน้ำมันเพื่อตามหาช่าง แต่ก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมันชายคนนั้นกลับเลี้ยวเข้าป่าเปลี่ยวแล้วลงมือย่ำยีแมรี่ ซึ่งแมรี่ก็พยายามต่อสู้ดิ้นรนขัดขืนอย่างสุดชีวิต เธอสามารถหนีเอาชีวิตรอดจากชายคนนั้นมาได้จนได้พบกับรอสโก้ชายแก่ที่เป็นสัปเหร่อของเมืองนี้ แต่ก็ดูเหมือนว่าแมรี่นั้นจะหนีเสือป่าจระเข้เข้าซะแล้ว รอสโก้ได้ลงมือฆ่าแมรี่และนำศพของเธอไปไว้ที่ห้องใต้ดินของเขา จากนั้นเขาก็เย็บแผลให้แมรี่และลงมือขืนใจศพของเธอ จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่สำนักงานนายกเทศมนตรี ที่พวกเขาประชุมกันดึกดื่นเพิ่งจะแล้วเสร็จ จินเลขาของนายกได้ขอตัวกลับก่อนโดยที่เธอไม่รู้ว่ารอสโก้กำลังเฝ้ามองดูเธออยู่ หลังจากที่จินอาบน้ำเรียบร้อยแล้วรอสโก้ก็ย่องเข้ามาที่ด้านหลังของเธอ จากนั้นเขาก็ฉีดยาพิษเข้าไปที่หูของจินจนทำให้เธอตาย เช้าวันต่อมาพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาจัดการกับศพของจิน หลังจากที่พวกเขาชันสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วศพของจินก็ถูกส่งไปให้กับรอสโก้ รอสโก้จึงได้พูดสารภาพรักกับศพของจินและบอกว่าเขาจำเป็นต้องทำแบบนี้ เป็นเพราะว่าเขารักเธอมากและต้องการจะครอบครองเธอคนเดียว รอสโก้ได้นำชุดเจ้าสาวมาสวมให้กับศพของจินแล้วบอกว่างานแต่งงานของเราจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าเกิดขาดคนร่วมงาน เพราะฉะนั้นแล้วเขาจำเป็นต้องมาหาเหยื่อเพิ่ม รอสโก้ที่พูดออกไปไม่รู้เลยว่านิกหลานชายของเขาได้แอบฟังอยู่ เมื่อได้ยินความวิปลาสของลุงแล้วนิกจึงได้รีบวิ่งหนีไป รอสโก้ที่ได้ยินเสียงตะกุกตะกักอยู่ที่ประตูเขาจึงได้ออกมาดู จนได้พบกับเฮเซลภรรยาของเขาที่เดินเข้ามาพอดี รอสโก้จึงได้ถามเฮเซลว่าเมื่อสักครู่นี้คุณอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เฮเซลก็เลยบอกว่าไม่ใช่คนที่อยู่ตรงนี้ก่อนหน้าเธอก็คือนิก ซึ่งนั่นก็ทำให้รอสโก้รู้แล้วว่านิกได้รู้ความจริงทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อเฮเซลได้เห็นศพของจินจึงได้ถามรอสโก้ว่าเธอเป็นอะไรตาย เห็นว่าพวกตำรวจบอกว่าเธอตายโดยที่ไม่มีบาดแผลเลย หรือเธอจะเส้นเลือดในสมองแตกตายเป็นไปได้หรือเปล่า รอสโก้จึงได้ไล่ตะเพิดเฮเซลออกไปแล้วบอกว่านี่งานของเขาอย่าเข้ามายุ่ง จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่มหาลัยโดยมีแพมอาจารย์สาว ที่ได้สอนพวกนักศึกษาเกี่ยวกับโรคเนโครฟิเลีย ซึ่งหมายถึงพฤติกรรมที่มีความดึงดูดทางเพศผ่านทางศพ หลังจากที่หมดชั่วโมงแล้วนิกจึงเข้ามาคุยกับแพมโดยบอกว่ามีเรื่องจะปรึกษาด้วย เขาอ้างกับเธอว่าลุงของเขาที่เป็นสัปเหร่อมีอาการนี้ หรือถ้าแพมไม่เชื่อจะไปดูที่ห้องเก็บศพของลุงก็ได้ แพมที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยคิดว่านิกโกหกเพื่อเข้ามาจีบเธอ เมื่อนิกออกมาจากตึกเขาก็ได้พบกับแองเจล่าแฟนสาวของเขา ซึ่งเธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่นิกเข้ามาคุยกับแพม เมื่อกลับไปถึงอพาร์ตเมนต์แพมก็ได้คุยกับแมนดี้ roommate สาว ซึ่งเป็นอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยเดียวกัน แพมได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนิกให้แมนดี้ฟังว่า มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชวนฉันไปที่ห้องดับจิตของลุง โดยอ้างว่าลุงของเขาป่วยเป็นโรค necrophilia แมนดี้ที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้เตือนแพมว่ามันฟังดูประหลาดประหลาดน่ากลัว ซึ่งถ้าแพมจะไปก็ให้ระวังตัวเองให้ดี แพมก็เลยบอกแมนดี้ว่าจริงๆแล้วนิกก็ดูหน้าตาดีนะแต่เธอมีแฟนแล้ว ทางด้านของนิกที่กระวนกระวายใจและอยากจะบอกเรื่องนี้กับใครสักคน เขาจึงได้ต่อสายไปหาแพมและนัดให้เธอมาพบกับเขาโดยด่วน ซึ่งแพมก็ปฏิเสธและบอกกับนิกตามตรงว่าเธอมีแฟนแล้ว และนิกก็ไม่ควรจะจีบอาจารย์ที่สอนตัวเองด้วย นิกก็เลยบอกกับแพมว่านี่มันเลยเถิดไปกันใหญ่แล้ว เขาพูดเรื่องจริงว่าลุงของเขาเป็น necrophilia และอยากให้แพมเห็นภาพนั้นด้วยตาของตัวเองจะได้เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจได้ ลำพังคำพูดของเด็กคนเดียวมันไม่มีน้ำหนักมากพอ แพมที่ได้ยินจากนิกว่ามันไม่มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่า เธอจึงได้ตอบตกลงไปดูห้องเก็บศพเป็นเพื่อนนิก เมื่อไปถึงที่นิกได้พาตัวแพมย่องเข้าไปที่ห้องทำงานของรอสโก เพื่อให้เธอได้ดูศพของจินคนที่รอสโกตั้งใจจะเอามาเป็นเจ้าสาว แต่เมื่อเข้าไปในห้องทั้งสองคนกลับพบว่าศพของจินได้หายไปแล้ว เมื่อได้ยินเสียงของป้าเฮเซลที่กำลังเดินมาทั้งสองคนจึงได้รีบไปซ่อนตัว ทางด้านของรอสโกที่เข้าไปนั่งดูหนังสยองขวัญ เมื่อเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งลุกออกมาก่อนหนังจบเขาจึงได้เดินตามเธอไป พนักงานตรวจตั๋วที่เคยเห็นรอสโกบ่อยครั้งตอนที่ฉายหนังสยองขวัญ ได้เข้ามาถามรอสโกว่าคุณชอบดูหนังสยองขวัญมากใช่ไหม แต่รอสโกที่ถูกขัดจังหวะในการติดตามหญิงสาวจึงได้ด่าพนักงานตรวจตั๋วว่าไอ้ปัญญาอ่อน จากนั้นรอสโกพยายามขับรถไล่ตามหญิงสาวคนนั้นไปแต่ก็ไม่ทัน เพราะว่าแฟนหนุ่มของเธอมารับก่อนจึงทำให้เขารู้สึกเสียเส้นมากๆ รอสโกที่อดทนทนไม่ไหวจึงได้พยายามจะขับรถตระเวนหาเหยื่อ จนกระทั่งเขาได้พบกับแนนซี่พี่เลี้ยงเด็กที่กำลังจะเดินกลับบ้าน ทางด้านของแนนซี่ที่รู้ว่าตัวเองสะกดรอยตามเธอจึงได้หนีเข้าไปซ่อนในพุ่มไม้ แต่ทว่ารอสโก้ก็สามารถตามมาจับตัวเธอได้ เขาได้จัดการเอาตัวของแนนซี่มามัดขึงเอาไว้กับต้นไม้ ก่อนที่เขาจะใช้มีดคว้านท้องของเธอจนไส้ทะลัก จากนั้นเขาก็ลงมือย่ำยีศพของแนนซี่แล้วหิ้วเอาร่างของเธอกลับบ้านด้วย ทางด้านของนิกที่ข่มตาหลับและต้องสะดุ้งตัวตื่นขึ้นเพราะว่าฝันร้าย เกี่ยวกับตัวเองในวัยเด็กที่ถูกรอสโก้ใช้แกว่งเป โดยที่ภายในเปนั้นมีแต่ศพคนตาย ซึ่งนั่นทำให้เขากลัวมากและผูกใจเจ็บรอสโก้มาจนถึงวันนี้ นิกนั้นตั้งใจแล้วว่าไม่ว่าจะยังไงเขาจะต้องเปิดโปงรอสโก้ให้ได้ แต่ในระหว่างนั้นรอสโก้ก็ได้กลับบ้านมาพอดี นิกจึงได้ต่อว่าเขาว่าแกมันไอ้ชั่วไอ้โรคจิต รอสโก้ที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้ด่านิกตอบโต้กลับไปว่า แกมันก็ไอเด็กอกตัญญูที่เลี้ยงเสียข้าวสุกเป็นบ้า ตั้งแต่พ่อแม่ของแกตายไปใครล่ะที่เป็นคนส่งให้แกเรียนหนังสือ นิกได้บอกกับรอสโก้ว่าเขาบอกเรื่องนี้กับอาจารย์ของเขาที่ชื่อว่าแพมแล้ว ไม่นานรอสโก้ก็จะต้องถูกลากตัวไปเข้าคุกอย่างแน่นอน จากนั้นนิกก็คว้ากรรไกรออกมาแล้วพุ่งเข้ามาแทงรอสโก้ แต่ทว่ารอสโก้ก็คว้ามือของนิกเอาไว้ได้ทันและทุบหัวของเขาจนสลบไป รอสโก้ได้นำยาพิษมาฉีดเข้าที่คอของนิกแล้วนำร่างของเขามาวางข้างๆศพของแนนซี่โดยที่รอสโก้นั้นจะต้องตามไปฆ่าแพมเพื่อปิดปากอย่างแน่นอนเช้าวันต่อมาได้มีคุณลุงคนหนึ่งออกมาวิ่งออกกำลังกายจนกระทั่งเขาได้เหยียบเข้ากับกองเครื่องในของแนนซี่และล้มลงจึงไปแจ้งตำรวจนักสืบโจและทีมงานของเขาจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าเจ้าของเครื่องในรายนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่หายตัวไปเมื่อสัปดาห์ก่อนในที่สุดหลังจากที่สำรวจเครื่องในแล้วพวกตำรวจก็ได้เบาะแสว่าคนที่หายตัวไปก็คือแนนซี่พวกเขาจึงลงความเห็นว่าคนร้ายที่ฆาตกรรมทั้งคู่น่าจะเป็นคนคนเดียวกันทางด้านของพนักงานตรวจตั๋วที่ได้เห็นข่าวการฆาตกรรมในหนังสือพิมพ์เขาจึงได้บอกกับคนขายขนมว่าฆาตกรน่าจะเข้ามาดูหนังเรื่องที่เขากำลังฉายอยู่โดยที่ภายในหนังนั้นจะมีฉากการคว้านท้องแบบนี้แหละเจ้าของร้านขายขนมจึงได้บอกพนักงานตรวจตั๋วว่าอย่ามาทำทรงถ้าพวกเราเก่งจริงป่านนี้พวกเราคงไปเป็นตำรวจแล้วแหละคงไม่มานั่งขายขนมแบบนี้ฝ้าของแองเจล่าที่ไม่เห็นว่านิกจะมาหาเธอเลยตั้งแต่ทะเลาะกันเมื่อวันนั้นเธอจึงได้เดินทางมาที่บ้านและได้พบกับรอสโก้รอสโก้จึงได้บอกกับแองเจล่าว่านิกหนีออกจากบ้านไปและไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่เอาไว้ถ้านิกกลับมาเขาจะโทรหาเธอเป็นคนแรกในคืนนั้นรอสโก้ได้เดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของแพมเพื่อฆ่าเธอปิดปากเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หันหลังทำอาหารอยู่เขาจึงได้จ้วงแทงเธอจากทางด้านหลังแล้วเอาหน้าของเธอนาบกับกระทะร้อนๆแต่หลังจากที่รอสโก้ฆ่าเธอเรียบร้อยแล้วเขาก็มาดูหน้าปรากฏว่านั่นไม่ใช่แพมหากแต่เป็นเจนนี่เพื่อนสาวข้างห้องของแพมต่างหากรอสโก้จึงได้มองออกไปที่ห้องข้างๆจนได้พบกับแพมแต่เขาก็ต้องเปลี่ยนใจที่จะฆ่าเธอในคืนนี้เพราะว่าแพมนั้นอาศัยอยู่กับแมนดี้เขาจึงได้ล่าถอยไปก่อนเช้าวันต่อมาแพมกับแมนดี้ได้ออกไปจ็อกกิ้งกันแพมได้บอกกับแมนดี้ว่านิกหายตัวไปตั้งแต่วันนั้นแมนดี้ที่รู้สึกไม่ชอบมาพากลจึงบอกให้แพมไปแจ้งตำรวจทางด้านของพนักงานตรวจตัวที่มีโอกาสได้พบกับรอสโก้อีกครั้งทำให้เขานึกถึงข้อสันนิษฐานของตัวเองขึ้นมาได้ว่าฆาตกรต่อเนื่องรายนี้นั้นมักจะฆ่าคนเลียนแบบภาพยนตร์และเขามักจะเห็นรอสโก้ในรอบฉายภาพยนตร์สยองขวัญอยู่บ่อยครั้งเขาจึงได้ตัดสินใจขับรถสะกดรอยตามรอสโก้ไปจนทำให้รู้ความจริงว่ารอสโก้ทำงานเป็นสัปเหร่อประจำเมืองนี้ในขณะที่พนักงานตรวจตัวกำลังด้อมๆมองๆเพื่อค้นหาสิ่งแปลกปลอม จู่ๆรอสโก้ก็โผล่มาทักทายเขาและถามว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าพนักงานตรวจตัวจึงได้บอกกับรอสโก้ว่าไม่มีอะไรเขาแค่มาเยี่ยมคนตายและบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายรอสโก้จึงได้ถามพนักงานตรวจตัวว่าคุณเป็นอะไรกับเขาพนักงานตรวจตัวก็เลยบอกรอสโก้ว่าเราเป็นเพื่อนสนิทกันสนิทกันมากเลยล่ะซึ่งนั่นก็ทำให้รอสโก้รู้ทันทีเลยว่าพนักงานตรวจตัวโกหกเขาเพราะว่าศพที่กำลังประกอบพิธีกรรมอยู่เป็นแค่หญิงสาวแก่ๆที่เป็นครูของเขาฝ้าของนักสืบโจที่กำลังมืดแปดด้านในการตามหาตัวฆาตกรรายนี้จนเขาได้ทราบข้อมูลสำคัญว่ามีคราบอสุจิปนเปื้อนอยู่กับกองเครื่องในด้วยแสดงว่าฆาตกรรายนี้จะต้องมีความพิสมัยเกี่ยวกับศพอย่างแน่นอนทางด้านของพนักงานตรวจตัวเขาก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามเขาได้สะกดรอยตามรอสโก้ไปที่บ้านของรอสโก้ แต่ในขณะที่พนักงานตรวจตั๋วกำลังจับตาดูอยู่นั้นรอสโก้ก็ได้โผล่มาที่ด้านหลังของเขาและจัดการเชือดคอพนักงานตรวจตั๋วจนตาย ก่อนที่เขาจะนำศพของพนักงานตรวจตั๋วไปแขวนรวมกับศพอื่นๆ ทางด้านของแพมก็ได้มานอนคุยกับเควินแฟนหนุ่มของเธอว่า เมื่อเร็วๆนี้เจนนี่เพื่อนสาวข้างห้องของเธอถูกฆ่า ซึ่งเธอคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับฆาตกรต่อเนื่องที่ไล่ฆ่าหญิงสาวตอนนี้ อีกทั้งลูกศิษย์ของเธอที่ชื่อว่านิกก็ยังมาหายตัวไปซะอีก เควินจึงแนะนำให้แพมรีบแจ้งตำรวจซะ เช้าวันต่อมาแพมจึงได้ตัดสินใจแจ้งตำรวจและเล่าทุกอย่างให้ตำรวจฟัง พวกตำรวจจึงได้ยกกำลังกันไปที่บ้านของรอสโก้ แต่เมื่อพวกเขาไปถึงรอสโก้กลับเล่นละครบีบน้ำตา โดยบอกว่าหลานชายของเขาอย่างนิกได้หนีออกจากบ้านไป หลังจากที่นิกได้เข้ามาสารภาพกับเขาว่าได้ลงมือฆ่าเจนนี่ เพราะว่าเขาชอบเธอแต่ทว่าเจนนี่ก็ไม่เล่นด้วยจึงได้พลั้งมือฆ่าจนตาย ตำรวจจึงได้ขอไปเอาเทปมาบันทึกเสียงของรอสโก้เอาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐาน ส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งก็ขอเดินดูรอบๆเผื่อจะได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติม เขาเดินสะดุดตากับห้องใต้ดินของรอสโก้จึงได้ถามว่าข้างล่างมีอะไร รอสโก้จึงได้บอกตำรวจว่ามันก็แค่ห้องเก็บของเท่านั้น แต่ตำรวจก็ยังดึงดันว่าจะเข้าไปสำรวจดูให้ได้ รอสโก้จึงได้ใช้ที่เสียบกระดาษแทงเข้าที่ท้ายทอยของเขาจนตาย และเมื่อตำรวจอีกนายหนึ่งกลับเข้ามา รอสโก้ก็ได้ใช้มีดเชือดคอของเขาจนตายไปด้วยอีกคน แพมที่ร้อนใจที่เห็นว่าตำรวจไม่ติดต่อกลับมาหาเธอสักที เธอจึงได้มุ่งหน้าไปที่บ้านของรอสโก้โดยทิ้งโน้ตบอกแมนดี้ว่า เธอจะไปตามหาตัวนิก เมื่อแมนดี้มาเจอข้อความแมนดี้จึงได้รีบตามแพมไปที่บ้านของรอสโก้ แต่กลับกลายเป็นว่าแพมนั้นไปตามหานิกที่โรงพยาบาลก่อนเผื่อว่าเขาจะบาดเจ็บอยู่ ทำให้แมนดี้กลายเป็นคนแรกที่ไปถึงบ้านของรอสโก้ แมนดี้ได้แอบปีนหน้าต่างบ้านของรอสโก้เข้าไปและได้พบกับห้องใต้ดินของมัน ซึ่งเธอก็ได้เจอกับรอสโก้ที่ยืนหัวเราะอยู่และบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ห้องนั่งเล่นของมัน แมนดี้ต้องตกใจสุดขีดเมื่อเธอได้พบกับศพของนิกและคนอื่นๆที่ถูกฆ่าตายอยู่เต็มไปหมด เธอจึงได้พยายามจะวิ่งหนีออกมาจากห้องเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าแมนดี้ก็ถูกรอสโก้ตามมาเล่นงานจนเธอหมดสติไป แมนดี้ได้ถูกจับตัวมาถอดเสื้อผ้าและถูกมัดเอาไว้ จากนั้นรอสโก้ก็ได้ใช้มีดดาบอันใหญ่ตัดหัวเธอแบบในหนัง จากนั้นรอสโก้ก็ได้ค้นกระเป๋าสตางค์ของแมนดี้และเอารูปของเธอไปติดรวมเอาไว้บนบอร์ด เพื่อให้แมนดี้กลายเป็นส่วนหนึ่งในคอลเลกชันของเขา รอสโก้ได้ค้นกระเป๋าของแมนดี้ไปเรื่อยๆทำให้เจอกุญแจอพาร์ตเมนต์ เขาจึงตั้งใจจะใช้มันตามไปฆ่าแพมที่อพาร์ตเมนต์ ทางด้านของแพมที่ไม่รู้แมนดี้ออกไปตามหาตัวเธอ เธอจึงได้ตามเควินมานอนด้วยเพราะว่ารู้สึกกลัว เช้าวันต่อมาในขณะที่เควินกำลังจะออกไปหาอะไรกิน จู่ๆรอสโก้ก็โผล่ออกมาแล้วใช้มีดจามเข้าใส่หน้าของเขาจนตาย แพมได้ยินเสียงแก้วแตกจึงได้เดินออกมาดูจนได้สะดุดเข้ากับศพของเควิน เมื่อเธอเห็นว่าเควินถูกฆ่าตายไปแล้วเธอจึงได้กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ รอสโก้ได้โผล่ออกมาทำร้ายแพมแต่ก็ถูกแพมใช้แจกันฟาดแล้วหนีไป แต่ทว่ารอสโก้ก็สามารถไล่ตามเธอมาได้ทันแล้วใช้ดาบแทงทะลุตัวเธอจนตาย นักสืบโจกับคู่หูได้เดินทางมาที่อพาร์ตเมนต์ของแพมแล้วเคาะประตูเรียก เมื่อไม่มีสัญญาณตอบรับกลับมาพวกเขาจึงได้พังประตูเข้าไปและได้พบกับศพของแพม รวมไปถึงศพของเควินที่ถูกฆ่าตายอย่างน่าสยดสยอง ส่วนรอสโก้ก็กลับไปที่ห้องใต้ดินของเขาและพูดคุยอยู่กับศพที่เขาฆ่า ทำเป็นเสมือนว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่ แต่แล้วจู่ๆนิกก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและบีบคอของเขาจนตาย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ในฉากสุดท้ายที่เห็นว่าดิกฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วบีบคอรอสโกจนตายนั้น จริง ๆ แล้วน่าจะไม่เกิดขึ้นครับ น่าจะเป็นภาพหลอนของรอสโกมากกว่า อารมณ์ประมาณว่าเขามีความผูกพันกับศพมากกว่าคนเป็น เขาคงคิดว่าหลานชายแค้นใจเขาและอยากให้เขาตาย รอสโกจึงได้จินตนาการภาพออกมาเป็นแบบนั้น โดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะชอบกับเนื้อเรื่องของมันพอสมควร เกี่ยวกับสัปเหร่อที่มีงานอดิเรกก็คือการสะสมศพ และตัวหนังก็ค่อนข้างนำเสนอออกมาได้อย่างสยดสยองใช้ได้ อีกทั้งยังมีฉาก service คนดูเป็นระยะระยะ ซึ่งหากใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองเข้าไปดูที่เว็บอ้วนน้อยซอยหนึ่งได้นะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Undertaker ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ